สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ เราลองมาตกปลาตรงจุดนี้กันดีกว่าครับ เพราะว่าจะเป็นบริเวณข้างกระชังเหมือนเดิมแหละครับ แต่ว่าผมย้ายมาตกจุดตรงนี้ครับ แล้วก็เหยื่อที่ใช้วันนี้เป็นกุ้งนะครับ เมื่อวานได้กุ้งมาสดอยู่ครับ แต่ว่าฟรีซไว้คืนนึงก็คงจะไม่สดเท่าไหร่แล้วครับ แต่เอามาลองดูครับ ปกติจะใช้ปลาทูแขกวันนี้เปลี่ยนมาใช้กุ้งนะครับ เดี๋ยวคันใหญ่จะใส่กุ้งเป็นตัวครับ แล้วก็คันเล็กจะใช้กุ้งเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วก็วันนี้ติดคันตีเหยื่อปลอมมาเหมือนเคยนะครับ เดี๋ยวลองลองหน้าดินดูก่อนดีกว่าครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคันใหญ่ผมจะใส่ทั้งตัวอย่างเงี้ยครับ ไม่เอาเปลือกออกนะครับ แต่คันเล็กผมจะเอาเปลือกออกนะครับ คันเล็กใส่กุ้งเป็นชิ้นนะครับ ลงไปแล้วครับทั้งสองคันครับคราวนี้ก็รอครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับ ขาดไปแล้วครับน่าจะเป็นปลาสากสวนครับเสร็จงานนี้ เออ เอาใหม่ครับเอาใหม่ผูกไม้ หมายเมื่อกี้เงียบนะครับตอนนี้ย้ายมาครับเดินเลาะมาเดี๋ยวลองตรงนี้ดูครับลองด้วยคันเล็กดูก่อนนะครับถ้าปลากินดีค่อยลงคันใหญ่นะครับ ขยับไปข้างหน้าอีกหน่อยครับ ขยับไปข้างหน้าอีกหน่อยครับ กระพงแดงครับ กระพงแดงครับ ดึงคันผมตกน้ำเลยครับตัวเล็กนิดเดียวผมไปเก็บเหยื่ออยู่นะครับเสร็จเขาครับคันตกน้ำเลยต้องล้างรอกกันอีกว่าไปแล้ว เออ ถุงหมานทำงานแล้วนะครับ แต่ไม่รู้คุ้มกันหรือเปล่าครับตัวแค่นี้กับ รอกตกน้ำครับตกน้ำทะเลด้วยครับ ว่าจริง เปียกหมดอ่า ถุงหมานได้ทำงานแล้วนะครับ มาแล้วครับ แต้มที่สองครับกระพงแดงอีกแล้วครับ ตัวเท่าๆกันเลยครับ ถุงหมานได้สองแต้มแล้วนะครับนี่ครับ กระพงแดงไซส์ขนาดทอดเลยครับสวยครับ สองแต้มแล้วครับ วันนี้ขาดไปหลายชุดแล้วครับ เหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราไปเดินตีเหยื่อปลอมกันดีกว่าครับ <laughs> คาดแล้ว ปลาครับ ปลาครับ โอ้ปลาเก๋าครับ สุดยอดครับ ปลาเก๋าตัวใหญ่มากเลยครับ กินเหยื่อมินนาวครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ยปลาเก๋า ปลาเก๋าครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับวันนี้สุดยอดจริงๆครับดูครับเก๋าตัวใหญ่มากเลยครับ ป้าไปแล้ว ปลาเก๋าตัวใหญ่เลยนะ ครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดติดนิดเดียวนะครับเนี่ยครับ ป้าไปแล้ว ตัวใหญ่ๆเลยนะ ถ่ายรูปหน่อยนะครับเห็นไหมครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ ใหญ่มากครับ มาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
เกาทองเกาทอง
เก๋าทองเลยครับ
อ่า
เยอะอย่างเลยเลย ไปอ่ะ
ทองไง
กินเหยื่อปลักผมตีเหยื่อปลักกินบับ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 ไอ้ยา ช่างนะครับพี่ๆเขาอยู่ตรงนี้ครับเต็มหมดเลยครับเดี๋ยวขอช่างดูครับ ช่างดูช่างดู ดูกัน ช่างดูว่าหนักเท่าไหร่ โทษก็โทษไม่ได้ครีมลูกใหญ่
โอ้ ลูกคิดนะมึงอ่ะ
โหลโซ่
โอ้
โอ้ กิโลสองขีดนะครับ
เอาซะแล้ว
เห็นไหมครับ
ตอนเย็น
ตอนเย็นๆหนึ่งกิโลสองขีดนะครับ
สบาย
ครับผมโชคดีครับวันนี้โชคดีครับกินเหยื่อมินนาวเหมือนเดิมนะครับตัวสีบรอนซ์นะครับ นี่ครับ วันนี้โชคดีนะครับ เหยื่อสดได้ปลากระพงแดง สองตัวนะครับนี่ครับพอได้พอได้แกงนะครับแต่ที่โชคดียิ่งกว่าก็คือเหยื่อปลอมครับ นี่ครับ ผมไม่เอาไม่ได้เอา gripper กับครีมมานะครับวันนี้เมื่อกี้ชั่งไปหนึ่งกิโลสองขีดนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลยครับเก๋าเนื้อดีด้วยครับตัวนี้ถ้าซื้อหลายตังค์นะครับกินเหยื่อมินนาวตัวเดิมนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับสุดยอดครับ ผมนึกว่าติดสายสมอนะครับแต่ว่าเอาขึ้นมาเป็นปลาเก๋าครับขอบคุณมากครับวันนี้เป็นวันที่โชคดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยววันหลังถ้าผมโชคดีอย่างนี้อีกเรามาโชคดีด้วยกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ